มหาภูตรูป4ได้แก่ปฐวีอาโปเตโชและวายโย ปสาทรูป5ก็คือ จักขุประสาทโสตฆานะชิวหากายะ วิสยรูปก็คือรูปารมณ์คือสี สัทธารมณ์คือเสียงคันธารมณ์คือกลิ่นนะครับรสารมณ์คือรสโผฏฐารมณ์ คือ สัมผัสหรือกระทบนะการกระทบสัมผัสเนี่ยก็คือปฐวีเตโชวายโยภาวะรูปก็คือความเหตุแห่งความเป็นหญิงปุริสภาวะคือเหตุแห่งความเป็นชายนะครับหัตถยรูปคือหัวใจ ชีวิตรูปได้แก่ชีวิตตินทรีย์ เป็นชีวิตรูปนะครับ7ก็คืออาหารละรูปนะตรงนี้เป็นโอชาคำว่าโอชาเนี่ย ก็คืออาหารเป็นคำๆนั่นแหละคือโอชาที่อยู่ในอาหารเป็นคำๆนั่นแหละ พอเข้าไปแล้วก็จะไปซึมซาบไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอชาเนี่ยจะมีทั้ง เป็นพิษและไม่เป็นพิษ เรียกโอชาทั้งหมดยาพิษเป็นโอชาไหม เป็นนะครับนั้นโอชาเนี่ยอย่าไปคิดในเรื่องวิตามินอย่างเดียวนะ นั้นสิ่งโอชาเนี่ยเป็น คือถามว่าในดินมีโอชาไหม เพราะอะไร หลักไหนใช้หลักไหน หลัก8คืออวินิโพครูป8จำเอาไว้ว่า ทุกๆอย่างมีอาหารอยู่ มีอาหารอยู่เช่นเปลือกไม้เวลาที่เราอยู่ในป่าแล้วเราไม่มีอะไรฉันเนี่ย ฉันเปลือกไม้ได้ไหม ก็คือเราดูว่าอะไรที่มีโอชาที่ไม่มีพิษ ต้องดูด้วยว่าไม่มีพิษนะฮะเพราะถ้ามีพิษแล้วก็อาจจะ ทำให้ธาตุกำเริบได้นะครับดังนั้นก็คือให้รู้ไว้ว่า รูปที่เล็กที่สุด8รูปมีอาหารอยู่ในนั้นด้วย ทุกรูปนะครับ ปริเฉทรูปได้แก่ ช่องว่างนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งวิญญาติรูป2นะครับวิการรูป3และลักขณะรูป4นะครับ รูปปรมัตถ์แท้มี5ชื่อให้เราจำเอาไว้นะครับที่บอกแล้วว่า คำว่านิพพานรูปเนี่ยเป็นรูปแท้อย่างหนึ่งแต่คำว่านิพพานรูปเนี่ยแปลว่ารูปที่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัย4นั้นเรามาดูรูปแท้18รูปก่อนว่าเขามีรูปอยู่มีชื่ออยู่5ชื่อ ชื่อว่าสภาวะรูปก็คือรูปที่มีสภาวะของตนของตนถามว่าใน18รูปนี้นะครับปฐวีอาโปเตโชตรงนี้เขาจะมีลักขณาที่จตุกะของตนอยู่นะก็คือเป็นรูปที่มีสภาวะของตนสามารถที่จะกำหนดรู้ได้ด้วยปัญญา อันที่สองก็คือสลักขณะรูป รูปเหล่านี้มีอนิจจังทุกขังอนัตตา พอรูปแท้เป็นไงเอ่ย รูปแท้เหมือนต้นไม้ ส่วนอนิพพานรูปรูปไม่แท้เหมือน เงา เงาต้นไม้คือต้องอาศัยต้นไม้ถึงจะมีเงา ถ้าไม่มีต้นไม้จะมีเงาต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้เปรียบฉันใดก็คือหมายความว่านิพพานรูปถ้าไม่มีแล้วเนี่ยอนิพพานรูปก็ไม่ปรากฏ เพราะว่า10รูปเหล่านี้เนี่ยเกิดเป็นอาการนะอาการปรากฏของนิพพานรูปรูปแท้นั้นรูปนี้แหละ มีการเกิดขึ้นและดับไป ดังนั้นพอรูปนี้เกิดขึ้นและดับไปเกิดอะไรขึ้นเอ่ย มีความ เปลี่ยนแปลงก็คือไม่เที่ยงนะเกิดขึ้นแล้วต้องดับเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ถ้าเกิดขึ้นแล้วต้องดับมีการบีบคั้น รูปเหล่านี้ถูกบีบคั้นด้วยการเกิดและดับ นะแล้วถ้าเกิดแล้วดับเนี่ยเกิดแล้วไม่ดับได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นจึงทำให้ควบคุมบังคับไม่ได้ อันนั้นหมายความว่ารูปแท้เหล่านี้จึงมีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตานะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือนิพพานรูปที่เราเรียกกันเป็นรูปที่เกิดจากกรรมจิตและกรรมจิตอุตุอาหารคือถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่นั่นแหละอันนั้นชื่อว่านิพพานรูปเป็นรูปที่เกิดจากกรรมจิตอุตุอาหารนะครับ รูปรูปนะรูปรูป รูปรูปนะเรียกรูปรูปก็คือรูปที่มีการเสื่อมสิ้นสลายไป นะ คือในอนิพพานรูปตรงนี้เนี่ยจะไม่มีสภาพของการเสื่อมสิ้นสลายไปเพราะมันเป็นเงา เป็นอาการของรูปแท้อยู่นะครับอีกอันหนึ่งก็คือสัมมาสนรูป รูปก็คือพระโยคีบุคคลสามารถพิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ส่วนรูปอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่พิจารณาได้หรือแม้กระทั่งบัญญัตินะครับ นี้เรามาดู ส่วนรูปที่ ไม่แท้10รูปเนี่ยก็คือ1 2 3 4เนี่ยเหมือนกันก็คือเป็นอสภาวรูป เป็นอสลักขณะรูปเป็นอนิพพันรูป อรูปรูปนะครับแล้วก็อสัมมสนรูปเป็นรูปที่พระโยคีพิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้นะครับ